คำว่า不过และคำว่า可是มันแปลว่าแต่เหมือนกัน แต่ว่ามันมีจุดที่ไม่เหมือนกันนิดนึงนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับ เริ่มจากส่วนที่เหมือนกันก่อนนะครับ ก็คือ不过กับ可是มันแปลว่าแต่เหมือนกันนะครับเช่น我喜欢吃辣，不过不太能吃辣กับ我喜欢吃辣，可是不太能吃辣จริงๆความหมายมันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอารมณ์ที่สื่อออกมาต่างกันนิดนึงนะครับ เรามาดูจากข้อแตกต่างข้อแรกก่อนนะครับ不过นะครับ แปลว่าแต่ แต่ว่ามันจะเป็นภาษาพูดนะครับ ในขณะเดียวกัน可是เป็นได้ทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนนะครับ ส่วนที่สองนะครับ不过นะครับ มันจะมีความเบากว่า可是นะครับ อย่าง我喜欢吃辣，不过不能吃辣ก็จะแปลว่าฉันชอบกินเผ็ดนะ แต่ว่ากินเผ็ดไม่ค่อยได้นะครับ ประโยคหลักนะครับก็คือข้างหน้าก็คือ喜欢吃辣ก็คือเน้นที่ชอบกินเผ็ดก่อน แต่ว่าอาจจะแบบว่ากินไม่เก่ง แต่ว่าประโยคที่สอง我喜欢吃辣，可是不能吃辣แปลว่าฉันชอบกินเผ็ดนะ แต่ว่าฉันกินเผ็ดไม่ได้เลย คืออันนี้อาจจะแบบว่ามันจะหนักกว่า不过นะครับ不过อาจจะคือแค่กินไม่เก่ง แต่ว่าถ้า可是นะครับมันก็คืออาจจะนิดเดียวก็รู้สึกเผ็ดแล้วนะครับ แต่ว่าเขายังชอบอยู่อันนี้ก็คือความต่างระหว่าง不过กับ可是นะครับ ถ้ามีคำไหนที่ไม่เข้าใจอีกสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เราเจอกันครับ สวัสดีครับ